สวัสดีแฟนเรือใบสีฟ้าทุกคนครับ วันนี้มีข่าวมาฝากหลายข่าวเลยครับ ไปเริ่มกันที่ Twitter ของ City Extra ครับ แกก็เอามาจากนักข่าวคนหนึ่งแหละ ระบุว่าเชลซีบรรลุข้อตกลงหลักกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เลยครับ ในดีลของนาธานอาเก้ โดยค่าตัวเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 45 ล้านปอนด์ครับ ตอนนี้เชลซีก็กำลังรอให้เรือใบสีฟ้าเราหาตัวแทนให้ได้เสียก่อนครับ เมื่อไหร่ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราหาตัวแทนได้ก็จะปล่อยอาเก้ทันทีครับ เชลซีเสริมหลังหลายคนเนาะ คูลิบารี่ก็ได้แล้ว อาเก้นี่ก็มีแววได้สูงครับ แถมจะเอาคิมเพมเบ้ของปารีสอีก ก็อย่างว่าเลยครับ เขาเสียกองหลังไปเยอะ ไม่รู้จะได้ลงทุกคนหรือเปล่าเนี่ย ส่วนอีกคนหนึ่งที่เหมือนว่าจะโดนปล่อยเหมือนกันครับ นั่นก็คือซินเชนโก้ นักข่าวที่เชื่อถือได้อย่างเดวิดออนสตีนหรือออนสเทียหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ได้ระบุครับว่าอาร์เซนอลกำลังติดต่อกับแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยตรงเลย เพื่อเซ็นสัญญากับซินเชนโก้ในซัมเมอร์นี้ครับ โดยซิตี้เนี่ยเปิดกว้างที่จะปล่อยซินเชนโก้ออกจากทีมครับ ถ้าอาร์เซนอลยอมจ่ายค่าตัวที่เรือใบเราตั้งไว้ และก็ไม่ใช่แค่อาร์เซนอลทีมเดียวนะที่สนใจ เหมือนหลายทีมก็สนใจซินเชนโก้นะครับ ก็ยังมีอย่างนิวคาสเซิล วูฟแฮมตัน รวมไปถึงเอซีมิลาน ยูเวนตุส แล้วก็ดอร์ทมุนด์ด้วยที่สนใจในตัวของซินเชนโก้อยู่ ส่วนอีกคนครับอดีไปแน่ๆแล้ว จริงๆมันก็มีแววไปตั้งนานแล้วแหละครับ ข่าวก็มีออกมาเรื่อยๆอยู่แล้วครับ เพราะว่าเราเนี่ยก็ได้ผู้รักษาประตูมือ 2 คนใหม่อยู่แล้วด้วยอย่างออเตกาครับ ล่าสุดมิดเดิลโบก็บรรลุข้อตกลงทุกอย่างกับแซ็กสเตเฟนและเป็นแบบยืมตัวก่อนครับ โดยแซ็กสเตเฟนเองเนี่ยต้องการลงสนามแบบต่อเนื่องด้วยแหละ เพราะว่าสิ้นปีนี้จะมีบอลโลกครับ ยังไงก็ขอให้เจ้าตัวโชคดีกับทีมใหม่แล้วกัน และนี่คือทั้งหมดที่เรามาฝากกันในวันนี้ครับ ใครอยากร่วมสนุกกีฬา ALPHA88 นี่อย่างแจ่มเลยครับ LINE แอดอยู่ใต้คลิปนี้ครับ ทักไปพูดคุยสอบถามได้เลยครับ